รูปแบบสไตล์เนี้ยค่ะ มันจะออกเป็นแนวเหมือน
อื ม
เลอะเลอะเปอะเปอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื
แบบ
ม
อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือมันแบบมันจะมีเหมือนแบบการใช้เป็นแบบสีแปรงสี brush ด้วยอะค่ะ
โอเค แล้วก็วิธีการที่เขาออกแบบอะเนาะหมายความว่าวิธี
ใช่ใช่ใช่ค่อนข้างแปลก
การวางงานของเขาอะ
เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเขาว่างานแบบคือทั้งตัวแบบเนี่ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยเลยแค่นี้เลย
เออ โอ้โหนี่แบบโอสกูจ๋าจัดเลยอะ
จน จนเอาจริง
โอสกูนี่คือสักนานมากแล้วอะ
คืออันเนี้ยตอนนั้นอะไปสักอะคือไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรพี่ก็แค่ไปถึงไปเปิดหนังสือดูเลือกเลือกได้รูปก็สักเลยใช่แล้วก็ยังไม่เห็นสีเห็นอะไรคือเหมือนสีอะช่างเขาก็คิดเองทำให้เอง
โอเค อืมอืมสวัสดีครับชาว Tattoo Brothers ยังอยู่กันที่ Duchess Tattoo นะฮะ แต่ว่าเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกับช่างโด ซึ่งช่างโดเนี่ยมาสไตล์ของ Micro Realistic มีความเป็นมินิมอลมีความน่ารักสไตล์เกาหลีหน่อยนะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมากันที่ Dark Side ของเกาหลีกันบ้าง สวัสดีครับฝน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพลอยฝนค่ะ
อ่าช่างฝนเองเนี่ยถ้าเกิดใครเป็นแฟนพันธุ์แท้ของรายการเราตั้งแต่เริ่มเปิดช่องมาเนี่ยสองปีที่แล้วมั้งผมว่ามีสองปีเกือบสามปีอ่ะ
นานนานนานอยู่ค่ะพี่น่าน่าจะประมาณนั้นค่ะสองปีสองปีค่ะน่าจะ
ใช่ไหม จำ ใช่ไหม จำได้ไหมว่าเธอผู้นี้เนี่ยมาตอน อี พี ไหน Every Girl ใช่ไหม Every Girl
ฝน ใช่ใช่ค่ะเอวี่เกิลค่ะแต่ตอนนั้นเป็นเอ่อสักแต่สวยน่าจะใช่ค่ะใช่
อ่าตอนนั้นสักแต่สวย นะตอนนั้นเราก็มาพูดคุยโดยรวมนะฮะถ้าจำกันได้ย้อนกลับไปตอนนั้นแก๊ง Every Girls ก็จะเป็นแก๊งสาวๆนี่แหละที่มีรอยสักเต็มตัวเลย represent นะฮะกลายเป็นการที่เป็นแก๊งสาวๆที่มีรอยสักนี่แหละนะแต่วันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาเจาะลึกถึงเรื่องของการเป็นช่างของฝนฝนครับปกติเนี่ยฝนสักสไตล์ไหน
จริงๆ ตอนนี้คือฝนสักร้านโดเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นงานแบบเล็กๆนิดนึงพวกมินิมอลอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นส่วนตัวที่เราชอบจริงๆอ่ะคือชอบงานขาวดำงาน
อ่า เออ
blackwork
อ่าวันนี้เราจะเน้นในเรื่องของงาน black work งานที่อาจจะดูมีความโหดหน่อยแต่เราจะอิงในเรื่องของกระแสของประเทศเกาหลีนะซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวฝนจะมาพูดคุยว่าเออช่างคนไหนที่น่าสนใจที่เกาหลีมั่งที่สักสไตล์ที่ออกจะเป็น dark black work แล้ววันนี้เราจะโชว์งานที่เขาสักเป็นสไตล์ dark black work อ่ะมาเริ่มกันก่อนว่าที่เกาหลีเนี่ยนะถ้าเกิดเราพูดถึงช่างที่สักสไตล์
ค่ะ
black work เนี่ยส่วนใหญ่ที่เป็นเทรนด์สำหรับฝั่งเขาเนี่ยจะเป็นแนวไหน
blackwork ค่ะ มันค่อนข้างแบบครอบคลุมเยอะนิดนึงอ่ะพี่มันจะแบบถ้าเป็น
อ่า
blackwork เลยอย่างแรกคือต้องแบบดุดุดันก็คือดุอย่างเดียวแบบสไตล์แบบโหดไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เออเออ แล้วของเขาเองนี่เป็นไงสไตล์เกาหลีของเขาเองเนี่ยแตกต่างจากงาน black work ประเทศอื่นยังไง
ประเทศ ฝนคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนแบบการที่มีแบบสไตล์เฉพาะอะค่ะแต่คือช่างช่างแต่ละคนสไตล์การทำงานอย่างเงี้ยเอกลักษณ์ของเขาคือคือไม่เหมือนกันเลยอย่างคนนี้ค่ะอันนี้นี่เดี๋ยวให้พี่ปอนี่ดีกว่าอ่ะ
อืม โอเค คนนี้นะคือ G Ghost Tattooer เป็นคนเกาหลี
ค่ะ
นะครับโซฟูซานอ่ามากดเลยพี่ชอบสไตล์เขา
คืออัน อันเนี้ยฝนชอบเขาเพราะว่าคือส่วนมากงานงานที่เขาทำเนี่ยจะเป็นแบบหน้าผู้หญิงซะส่วนใหญ่ไม่ไม่หัวกะโหลกก็หน้าผู้หญิงแล้วก็ประมาณเนี้ยค่ะแบบการใช้เส้นคือฝนอะไม่ชอบอะไรเนี้ยบเนี้ยบคือเส้นเส้นเขาจะไม่เนี้ยบค่ะพี่เส้นเขาจะแบบ
อ่า อ่า ครับ คือมันก็จะมีความแบบมีฟุ้งๆไม่ได้แบบว่าเส้นแบบเนียนเป๊ะแบบคมเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะเป็นความความดิบในตัวของมันนะคะ
อืมอืมอืมอ่ารูปเนี้ย
อ่าอันนี้เป็นแบบหัวกะโหลกฝนชอบเขาเพราะเขาทำแบบหน้าผู้หญิงแล้วก็เป็นผู้หญิงแบบทรงแนวแบบมันมันจะคล้ายๆแบบพวกพระแม่พวกแม่ชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยนะความความ
อ่าเนี่ย เข้าใจ อ่า
dark ของเขาอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีเนี่ยอะไรแบบเนี้ยเป็นพวกแบบแม่ชีมีแบบ
อืม ก็จะ dark side หน่อยแหละเป็นหน้าผู้หญิงแต่มันมีความ
ใช่
dark side แล้วก็สไตล์นี้จริงๆหน้าเขาก็มีความแบบ
ค่ะ
realistic อยู่เหมือนกันเนาะมันไม่ไม่ได้เหมือนแบบว่าภาพที่ออกมาจากเข็มสักอะใช่ไหม
ใช่ค่ะคือแบบเนี้ยมันมันค่อนข้างละเอียดนะคะการใช้เข็มแบบถ้าอย่างเงี้ยคือต้องปัดแบบปัดแบบว่าเป็นเรียงแบบเรียงแบบในทางเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อ่ะคนต่อไปครับ
อ่ะคนต่อไปนะคะ
โอเคคนนี้ก็ tattooer เหมือนกันชื่อว่านาดี้
คืออันอันนี้คือเขาจะเป็นเป็นสีร่วมด้วยแต่คือเขาทำงานแบบว่ามันจะเป็นแบบรูปแบบสไตล์เนี้ยค่ะมันจะออกเป็นแนวเหมือน
อื ม
เลอะเลอะเปอะเปอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบ
อื ม
อย่างเงี้ยค่ะก็คือมันแบบมันจะมีเหมือนแบบการใช้เป็นแบบสีแปรงสีบลัดด้วยอะค่ะ
โอเค แล้วก็วิธีการที่เขาออกแบบอะเนาะหมายความว่าวิธี
ใช่ใช่ใช่ค่อนข้างแปลก
การวางงานของเขาอะ
เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเขาว่างานแบบคือทั้งตัวแบบเนี่ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยเลยแค่นี้เลยจริงๆแล้วก็มันดูแบบดูดูเป็นศิลปะแล้วคือเป็นสีปลายปลายแค่นี้ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเป็นรูปอะไรเลยแค่แบบมันดูแบบเลอะเลอะเปิดเปิด
เออ มันอืม เออ พี่คิดถึงอะไรป่ะพวกงานพวกเอ่อ trash polka ใช่ไหมมันก็จะมีการวางงานเขาว่าเขาเล่นกับไอ้ space ใหญ่
อ่ะลองเป็นรูปบ้างละกันสมมุติว่าถ้าถ้าเขาทำเป็นรูปอ่ะสมมุติว่าเป็นหมาป่าอย่างเงี้ยค่ะ
ๆอืม
มันก็จะดูแบบก็คือทำทำเปิดเปิดแต่ว่าให้ให้มันดูเป็นหมาป่าอะไรเงี้ยค่ะที่มันแบบไม่ต้องไม่ต้องแบบเป็นรูปเนี้ยบเป็นรูปเหมือนจริงอะไรขนาดนั้นนะคะ
เข้าใจ อืม อืม อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เอกลักษณ์อะในการวางงานเขาแบบชัดเจนมากเลยเนาะเนี่ยวิธีการเขาว่าดูดูออกอะว่าแบบเออมันคือสไตล์ช่างจริงๆอะยกตัวอย่างเนี่ยวิวิธีการเขาอะเหมือนกับแบบเอาเอาพู่กันดำมานะแล้วก็แบบ
ค่ะแล้วก็แค่
แล้วก็ paint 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 เออเท่ดีน้องเท่ดีเท่ดีโอเคเอามามาที่คนต่อไปเลยคนนี้ชื่อว่าบีบีรังคนนี้นี่เคยเห็นนะคนนี้รู้สึกว่าเราเคยพูดถึงเพราะว่าเนี่ยคนตามว่าเยอะเหมือนกันนะประมาณแสนแสนสองได้เกือบแสนสองเนี่ย
แค่แค่นั้นเลย อ่าใช่ แล้วฝนชอบฝนชอบเขาทำอย่างเช่นอันเนี้ยค่ะเป็นคิวปิดแต่แบบว่าเออคิวปิดแบบว่าขี่ม้าอะไรอย่างเงี้ยการการ create การออกแบบของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เออเอกลักษณ์ของเขาก็คือจะมีแบบจะมีไฟ
อ่า
ลายไฟในแบบในรอยสักงานแทบทุกชิ้นงานก็คือจะมีแบบมีความเป็นไฟไฟอย่างเงี้ยค่ะพี่
อืม
อืมฝนชอบความเป็นไฟของเขานะมันดูแบบมันไหลไปกับรูปอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ใช่สวยสวยดูดีดูดีดูงานดิโอ้โหเชี่ย
ใช่ แต่ฝนว่าผู้หญิงที่ชอบแนวเนี้ยก็มีค่ะ
ใช
แต่ว่าก็ก็ก็ยังถือว่าน้อยอยู่
่ อืมนี่
อ่ะดูแมงมุมไหมแบบ
โอ้โคตรเท่เลยว่ะแต่จริงๆกลายว่าเราเป็นคนชอบ dark work ที่แบบว่าไม่ได้ดู clean จ๋าด้วยนะหมายความว่าด้วยด้วยสไตล์แล้วมันจะดูมนมนหน่อยเส้นไม่ได้คม
ค่ะค่ะ ใใช่
กริปอะไรอย่างเงี้ย
มัน dark work แบบ clean clean ก็มีเลยนะพี่แบบที่มันดูสะอาดแต่แต่ฝนอะชอบที่มันแบบดูแบบ
เออ เออเข้าใจเออเลอะเลอะเข้าใจเข้าใจ
เลอะเลอะอะแบบ แบบหนักๆหน่อยอะไรอย่างงี้
อืม เนี่ยโหสวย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 อ่ะอีกสักรูปหนึ่งที่เราชอบเบบี้รุงนี่คนไหน
ก็จะเป็นพวกนี่แหละพี่คิวปิดแหละ คือเขาเขาว่าทำแบบคิวปิดออกมาได้แบบหลายสไตล์มากอะอย่างเช่น อันเนี้ยเห็นไหม
โอ้เออว่ะ
คิวปิดแบบ
เฮ้ยเจ๋งมากเลยอ่ะ
หัวเป็นกะโหลกแล้วก็แบบมีไฟขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วกะโหลกก็คืออีกสไตล์หนึ่งเลยอ่ะมาแบบเด่นมากเลยไอ้รูปนี้เท่ว่ะคืออันนี้แม่ง
ใช่ใช่
create แม่งคือความ create ของเขาเลยที่เอากะโหลกเนี้ยมาวางไว้บนตัวคิวปิดในงานสไตล์เนี้ยเนาะณตอนนี้กับสามคนที่คุณเลือกมาที่ผมชอบคนนี้อ่ะอีกคนหนึ่ง
สุด อ่ะ นี่คนนี้ค่ะ
โอเคคนนี้ชื่อจริงคือฮิโดรีบอกเป็นนักกีฬาด้วยทำอะไรวะนักกีฬา
ไปยัง
<laughs> ผมว่าเขาอาจจะบอกขำๆอ่ะ
<laughs> อ่ะอันเนี้ยอันเนี้ยคือแบบเป็น blackwork เลยคือเขาก็ทำแบบหลายอย่างหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่
อืม
เนี่ยออกเขาออกแบบมาแบบ
โอเค
เออแบบอันเนี้ยอันเนี้ยคือมันมันตัวอะไรนะที่มันเป็นมันคือเป็นโปเกมอนใช่ไหมเออแล้วเนี่ยเขาแบบ
อ่า
create ออกมาเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยคือแบบเท่ดีนะ
เออ
ทำให้มันเป็น dark side อ่ะอย่างนี้ก็ทำแบบคล้ายๆแบบออกเวนอมเวนอมนิดนึง
เออใช่เวนอมใช่แต่ว่าในเวลาเดียวกันมันมีความเป็นการ์ตูนอยู่เยอะมาก
อืมใช่ค่ะ
อ่าถ้างานสักเอาแบบชัดๆอ่าโอเคอ่ะอ่านี่งานเขานี่เงี้ยก็ประมาณนี้แหละก็งานนี่แหละงาน
ค่ะ
black work เนี่ยแหละแต่แบบมีความแบบว่าโอ้ช่างเกาหลีนี่เอามิตรงมิติเขาแบบว่าสวยเลยเนาะเออ
คือจริงๆแบบฝนชอบนะแต่ยังแบบว่ายังเข้าไม่ถึงลึกขนาดนั้นนะคะ
เราเป็นช่างเองเราเข้าไม่ถึงลึกด้วยสไตล์ของเขาอะ
ใช่คือเหมือนเหมือนเราเราก็ไม่ค่อยได้ทำสไตล์นี้มากด้วยเพราะว่าคือในไทยอะน้อยน้อยมากพี่ที่เป็น
เออ
blackwork จ๋าๆเลยที่แบบเฉพาะกลุ่มจริงๆอะ
คือที่ผมเห็นนะมันก็จะมี เอ็น ที
ค่ะมี เอ็น ทีใช่
นะก็จะมี เอ็น ที Tattoo ซึ่งแบบว่าใครที่แบบ Black Work จ๋าๆก็จะไปทางโซนนู้น
ใช่
แต่เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมจะมาดูงานของฝนนะ ไม่ใช่ว่าแบบเอองาน Black Work จะต้อง
เพราะผล
เอ็น ที เสมอไป ลองมาให้โอกาสช่างศิลปินหญิงคนไทยที่ชอบสไตล์นี้เดี๋ยวมาดูกันอ่ะสักรูปหนึ่งที่น้องชอบ โอ้โหนี่แม่งก็สุดว่ะ
โหเยอะมาก
เชี่ยดูดิ
โหดูดีนะเห็นไหมอันนี้คือเขาก็ทำเป็น blackwork ก่อนอะพี่แล้วก็มาไล่
เออ
ไล่สีแดงทับอีกทีหนึ่งมันก็ออกมาลงตัว
ก็ดูว่าน่าจะเป็นช่างที่แบบวาดรูปเยอะเหมือนกันนะน่าจะเป็นช่างที่แบบเออ
ใช่ใช่ค่ะถ้าเกิดพวกนี้คือต้องต้องออกแบบก็คือมันเป็นงานออกแบบใหม่ใหม่เลยอ่ะพี่สมมุติอยากสักหมาหมาธรรมดาก็ไม่ได้เราก็ต้องมานั่งเขียนแบบใหม่ทำยังไงให้มันดูเป็น blackwork มีความแบบ dark อะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบ
เออเออพวกแก๊ง เอ็น ที แม่งวันๆไม่ทำอะไรแม่งนั่งวาดรูปกันอย่างเดียวเอ่
อ่า วาดรูปอย่างเดียวใช
ออีกคนหนึ่งครับอันนี้ชื่ออะไรอิลโดเหรอ
ต้องอ่านว่าอะไรอิวอิวโดน่าจะใช่ค่ะ
อิลโด อืม
คนนี้ก็จะไม่ค่อยแบบโหดมากนักแต่ว่าฝนชอบการใช้เส้นของเขา
อ่ะคือของเขาองค์ประกอบอะแม่งก็คืองานแบบ dark side เนี่ยแหละแต่พอทำออกมามันดูน่ารักดี
แล้วก็ของคนนี้เอกลักษณ์ของเขาคือชิ้นงานอ่ะเขาจะมีเหมือนแบบลักษณะหน้าที่เป็นอย่างเงี้ยที่แบบมีตาดำๆสองลูกแล้วก็มีปากเขียวๆแล้วพี่สังเกตดูทุกงานก็จะมีอย่างเช่นอ่ะเนี่ยอะไรที่เป็นหน้าอย่างเงี้ย
อืม อ่า กะโหลกเขาเป็นกะโหลกทิเบตนะออกแบบว่าไม่ไม่ได้กะโหลกมันกะโหลกแบบโหนกแก้มเนี่ยผมมีอยู่รูปหนึ่งอันนี้ก็จะอ่ะกะโหลกมันก็จะเป็นแบบเหมือนกับแบบยกสูงขึ้นมาเนี่ยตรงช่วงช่วงเนี้ยช่วงโหนกแก้มอ่ะถ้าเกิดว่าเป็นเป็นสไตล์ก็แบบ
อ๋อ
Tibetan อ่ะ Tibetan skull อ่ะกะโหลกทิเบตหน่อย
เนี่ยค่ะเขาก็จะมีแบบอะไรแบบเนี้ยอยู่ในภาพทำทำให้มันแบบเอกลักษณ์ของ
อืม อืม ใช่สวย
เนี่ยมีความเป็นหัวกะโหลกอันเนี้ยอยู่ในชิ้นงานด้วย
เท่เท่มากเลยเท่มีสไตล์ผมว่าไอ้ตรงไอ้ตรงไอ้ช่วงเนี้ยของเขาอะที่แบบชัดเจนมากสไตล์เขาอะ
ค่ะค่ะใช่ใช่ที่มันเหมือนแบบปุยก้อนเมฆอะไรเงี้ยอันเนี้ยฝนชอบ
เออปุยก้อนเมฆ black work ตรงเนี้ยงานสไตล์เนี้ย black work ในไทยไม่ค่อยเห็นนะการออกแบบสไตล์เนี้ย
ใช่ใช่ใช่ค่ะอยากให้แบบที่ไทยมีช่าง blackwork เยอะๆมากเลย
ผมว่ามันต้องเริ่มจากอะไรว่าหนึ่งช่างสองคนที่เสพงาน black work แบบสไตล์ที่แปลก
น้อยเลยพี่อันนี้คือน้อยน้อยน้อยจริง
นะ เออแต่ทีเนี้ยในมุมมองของเราอะเรามองงาน black work ยังไง
ๆฝนชอบค่า blackwork ฝนชอบความความที่มันมันเข้มมันลึกมันดูมันดูดุดันมันดูแบบ
เออ
มันดูหนักคือเราจะเห็นเลยว่าการใช้เข็มของเขาอย่างเงี้ยเวลาช่างทำแบบว่าใช้ใช้ปลายเข็มแบบปัดอะเขาเรียกวิปพี่
อ่าเว็บอ่าโอเค
เออคือมันมีเสน่ห์ตรงเนี้ยฝนชอบเสน่ห์ของการวิบวิบให้มันเป็นแบบเม็ดเม็ดแบบเรียงเรียงดูเป็นระเบียบอะไรเงี้ยค่ะพี่
อ่าโอเค
อืม <laughs>
คือเอาง่ายๆเลย black work เนี่ยเราก็มองว่ามันก็คืองานสีโทนสีมัน dark อยู่แล้วล่ะ
ใช่
แล้วก็เป็นงานที่สไตล์ออกมาความรู้สึกของมันเนี่ยดุดันวิธีการที่น้องเขาใช้เนี่ยก็คือเขาชอบสไตล์วิปจริงๆอะองค์ประกอบหรือว่าสไตล์การออกแบบเนี่ยมันก็มันไม่มีมันไม่มีอะไรเป็นขอบเขตอยู่แล้วล่ะแต่โดยทั้งหมดเนี่ยมันก็คือความรู้สึกของน้องเขาเขาชอบความ
ใช่ค่ะ
dark side ของสไตล์งานประมาณนี้ถูกต้องไหมพี่
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่
พูดน้อยนะ
<laughs> เออขอโทษดีแบบฝนเป็นคนแบบว่าเออพูดพูดน้อยพูดน้อยมากจริงๆ
เออ
แต่
วันนึงพูดกี่คำเคยนับไหม
บางทีเนี่ยอยู่กันกับโดนัทก็ทำงานแทบไม่พูดเลยบางทีลูกค้ามาแบบว่าลูกค้ามาสักกับโดนัทเนี้ยแล้วแบบจะกลับอยู่แล้วอะแล้วฝนพูดอุ้ยได้ยินเสียงพี่ฝนแล้วดีใจจัง <laughs> อะไรอย่างเงี้ยคือฝนก็ยังไม่ได้มีงานที่แบบว่า
เออ
dark มากขนาดนั้นสักเท่าไหร่เพราะว่ามีโอกาสได้ทำน้อย
อืม อ่า
ลูกค้าอย่างสมมติอยู่ร้านกับโดเงี้ยลูกค้าก็จะมาแต่แบบมินิมอลเล็กๆแบบส่วนมาก blackwork อ่ะก็คือนานมากกว่าจะมีอะไรเงี้ยถ้ามีก็คือไม่ได้แบบจ๋าขนาดนั้นอาจอย่างฝนยกตัวอย่างอย่างที่ฝนแบบเคยเคยทำ
เอางี้ดีกว่าไหนๆก็มาที่นี่แล้วเนี่ยผมอยากจะ represent ความเป็น Duchess Tattoo นะหนึ่งสไตล์ที่ฝนชอบอาจจะไม่ได้มาสักที่ Duchess ก็ได้คือสไตล์ของตัวเองที่เราเก็บผลงานเอาไว้ที่เป็นงาน black work นะสองสไตล์มินิมอลที่
ค่ะ ค่ะใช่
black work ที่ปกติเราทำที่ Duchess ได้เป็น
มันก็จะเป็น
black work นะโอเค
อ่ะอันนี้ไง
อ่าโอเค
อ่ะยกตัวอย่างก็คือยังเป็นแบบโทนอ่อนๆนิดนึง
อืมอืมอืมไม่ได้ดุดันแต่ก็เป็นงาน black work แล้วก็มีสไตล์การวิปของของเราที่เราชอบอยู่สวยสวย
ใช่ใช่ค่ะใช่ แต่คือมันอาจจะดูแบบเป็นเป็นแบบ soft ๆนิดนึงค่ะ
อ่ะโอเคเลือกมาเลยจ้ะอื
อะอย่างอันนี้อันนี้ลูกค้าลูกค้าเป็นคนแบบวาดแบบมา
ม อื ม
อันนี้
โอเคอ่าเข้าใจแล้วเนี่ยเห็นไหม
เอออันนี้คือแบบว่าแบบ
dark
ยุ่งๆเลยคือลูกค้าเอาแบบงูมาหมายถึงว่าแบบการขดของงูอะไรเงี้ยแล้วตอนฝนลอกลายก็คือลอกแค่เอาลายปุ๊บแล้วคือข้างในอ่ะเราก็มาทำเองเหมือนคิดเองอ่ะพี่แล้วก็
อืม โอเค เข้าใจ
ใช้เข็มแบบปุ๊บปุ๊บไปอะไรเงี้ย
พูดน้อย พูดน้อยต่อยหนักนะให้ผลงานเป็นตัวอธิบายความความเป็นตัวตนเขาดีกว่า
ก็มีอันนี้แหละที่ฝนชอบอันนี้นี่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเรียก
โอเค
blackwork ไหมอันนี้ฝนชอบมากเลยมันเป็นเอ่อรถที่มันอยู่ใน
Back to the Future ป่ะเออนี่ก็สวย
Back to the Future ใช่ คือฝนไม่ค่อยได้สักอะไรแปลกๆอ่ะแล้วก็นานๆทีจะมีลูกค้ามาสักแบบ
อืม อืม
อะไรแบบเนี้ย
สวยครับสวย
แต่นี่คือส่วนมากถ้าอยู่ร้านโดก็คือจะแบบประมาณเนี้ยใช่พี่เล็กๆน้อยๆอันนี้อันนี้สักให้พี่ชายกลาง
สีแล้วล่ะ อืมไอไอไอ barber เขาอ๋อนี่เพิ่งทำป่ะ
ใช่ใช่แต่ร้านเขาเพิ่งทำได้น่าจะเป็นเเดือนหนึ่งแล้วมั้งคะ
ใช่เพราะชายกลางเคยเล่าให้ฟังเขาว่าอยากจะทำแปลนร้านเราก็เลยบอกเออโอเคทำเสร็จแล้วเดี๋ยววันหลังจะขอดูอ่ะจะเห็นแล้วล่ะนี่
สักครึ่งครึ่งข้างหลังครึ่งครึ่งครึ่งบนวันเดียวค่ะ
นี่วันเดียวเสร็จเลยป่ะนี่ ใช่ไหมอืม
ใช่ อันนี้ก็จะแบบหนักๆนิดนึง
อ่าโอเค นี่ก็เป็นงานฟอนต์
อืมเป็นฟอนต์โหถมมันถมมันมากพี่แล้วถมดำมาแบบ
ลงแบบ เออ ผมว่าเห็นไม่กี่รูปก็เห็นสไตล์เขาชัดเจนแล้วล่ะ
มันก็แบบคือมันได้ทำน้อยไงก็เลยไม่รู้จะแบบ
เออ
ยกตัวอย่างแบบ
แต่ชอบนะชอบทำสไตีล์นี้
อันไหนด อย่างอันนี้ก็จะเป็นออกแบบอนิเมะหน่อยอ่ะคือมันก็จะไม่ได้
อนิเมะหน่อย
black blackwork จ๋าแต่นี้คือยกงานแบบขาวดำที่เคยทำอะไรเงี้ยค่ะ
โอเค อืมอืมในตัวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็เก็บงาน dark dark side ไว้เยอะเลยนะใช่ไหม
ก็จริงๆถ้าเป็นถ้าเป็น blackwork จะอยู่ตรงนี้ค่ะพี่
เออสักอะไรมั่งอ่ะ
อันนี้ เนี่ยอันนี้คือน้องโดโดสักให้เป็นฟอนต์อันนี้ข้างนี้เป็นคาริสมาค่ะน่าจะ
อ่าคาริสมาเนาะแล้วก็เป็นฟอนต์โอเคแล้วอีกข้างหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งอะไรอ่ะจำจำไม่ได้ <laughs> สักหาคำมาสักเองแต่จำไม่ได้งงปะโดโดทำให้เหมือนกันสองข้าง
และแล้วตรงนี้ขอโทษนะไม่
ค่ะได้ค่ะตรงนี้เป็นเป็นเกี่ยวกับพวก
ผีผีทั้งหลายเลยอ่ะ
ใช่ที่ฝนชอบมีแบบอเนเบลมีซอมีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เออ เออ
อืม
นี่เราเป็นคน
มีเฟดดี้มี เป็นคนนี้ดูดูน่ากลัวใช่ป่ะพี่
เออ คือเป็นคนชอบสไตล์นี้ถูกต้องไหมนี่ลงไปถึงตรงตรงแถวนี้เลยป่ะ
<laughs> ชอบใช่ใช่ใช่ ใช่ตรงนี้ค่ะตรงนี้
อ๋อไม่ไม่ได้ลงไปข้างล่างใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ค่ะแค่ขอบขอบกางเกงชั้นในแค่นี้
โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นกะโหลกนี่ก็เป็นผี
ชอบดุดุ
เออเนี่ย
อันนี้อันนี้คือเพิ่งเก็บงานนะพี่ยังกำลังแบบกลางๆหน่อยเพิ่งกำลังแบบนี่คือยังไอ้นี่อยู่เลยค่ะยังไม่ได้เก็บงานยับนิดนึงแอบปิด
เออ โห อันนี้ใครทำให้อ่ะ
พี่เต๋อค่ะ
อ๋อ
อันนี้พี่เต๋อซีโนไบต์
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นพี่เต๋ออันนี้ก็เป็นพี่เต๋อ
คือสไตล์ของของคุณเต๋อเข้ามาแนวนี้เลยเดี๋ยววันหลังก็ไปสัมภาษณ์เขาหน่อย
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
โอเคแล้วตรงนี้ตรง
อันนี้คืออุ้ยสักมานานมากจะเป็นสิบปีแล้วพี่
ไอ้พวกนี้ก็ไอ้ Alice in Wonderland
ใช่ค่ะ
แต่ว่าก็จะแนว dark dark หน่อยเนี่ยเห็นเนี่ยหน้าตัวไม่มีใครยิ้มเลยเนี่ย
แล้วชอบชอบ ชอบสีแบบเข้มๆไงฝนอะ
อืม วิธีการเลือกงานรอยสักบนตัวเราเลือกเราเลือกอะไร
เลือกชอบก่อนอย่างแรกเหมือนอย่างอ่าตอนนั้นคือฝนอะชอบการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แล้ว Alice in Wonderland อะแล้วตอนนั้นมันมีหนังมามันทำหนังเป็นแบบภาคแรกแล้วฝนก็สักเลย
อืม เออ ทั้งแขนเลย
ใช่ลงตลงเส้นทีเดียวเลยแบบตอนก็คือสักตอนนั้นสักเต็มหลังแหละยังไม่ได้ออกนอกร่มผ้าหรืออะไรมากมีแขนข้างเนี้ยที่ออกนอกร่มผ้าครั้งแรก
เออ
แต่ก็คือแค่เดินเส้นแบบสุดแขนเลยทีเดียว
ตอนนั้นเป็นช่างยัง
ตอนนั้นยังด้วย
อื
แม่ก็แอบช็อกนิดนึง
ม
<laughs> เพราะแบบอยู่ดีแบบว่าโผล่มาแบบมานี่เลยสุดแขนเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชอบการ์ตูนอยู่แล้วพอมาทำเป็นหนังไอ้น่าจะเป็นที่จอห์นนี่เดปเล่นนะเนาะ
ใช่ ใช่ใช่อันนี้อันนี้นี่จอห์นนี่เดฟ
ก็เลยจัด outline มาเต็มๆเลยโอเค
อืมใช่ก็คือมาทั้งเรื่องเลย
ข้างหลังจากอะไรคะเห็นใหญ่ใหญ่
ข้างหลังอ๋อข้างหลังตอนแรกคือคือข้างหลังมันเต็มมันมันเต็มหลังอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ต่อกันทีเดียวข้างหลังจะเป็น
อืม เออ
<laughs> เออบางทีจะลืมพี่ว่าสักอะไรคือจริงๆฝนสักข้างบนอันเนี้ย
เออ โทษนะโอเคมีนกคู่อันนี้ก็โอ้โหอันนี้ก็นานมากแล้วนะเนี่ย
ได้ค่ะพี่ ไอ้นกคูกเนี่ย โนโนคูกอันเนี้ยคือเป็นรอยสักแรกของฝนเลยนะในในชีวิตอ่ะ
อ๋อเออเออ
ก็คือสักลายนกคูกก่อนแล้วค่อยแล้วค่อยต่อข้างหลัง
โทษนะ
ลงมาได้ได้ค่ะพี่ดึงได้
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าโอ้โหนี่แบบโอสกูจ๋าจัดเลยอะ
จน จนเอาจริง
โอสกูนี่คือสักนานมากแล้วอะ
คืออันเนี้ยตอนนั้นอะไปสักอะคือไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรพี่ก็แค่ไปถึงไปเปิดหนังสือดูเลือกเลือกได้รูปก็สักเลยใช่แล้วก็ยังไม่เห็นสีเห็นอะไรคือเหมือนสีอะช่างเขาก็คิดเองทำให้เอง
โอเค อืมอืม
ให้มันเต็มหลังแค่นั้นเองตอนนั้นอะ
อ่าดูขา
ง่ายๆขาแล้วคะข้างขาข้างนี้เป็นดิสนีย์โอ้ยแต่โฟกัสขนหน้าแข้งนะเยอะมาก
อืม โอเค
<laughs> จริงขนหน้าแข้งเยอะจริง
ไม่เป็นไรหรอกเขาเขาเชื่อแหละว่าจริงอ่ะอันนี้คือข้างนี้คือดิสนีย์
ใช่เป็นเป็นเป็นตัวการ์ตูนที่ชอบแล้วฝนก็เลือกมาก็โอ้มีมีหลายตัวมีเกือบทุกตัวถึงนี่เลยค่ะ
เราชอบตอนนั้น อืมอืมอ่ะอีกข้างหนึ่ง
อันนี้อ่ะอันนี้เป็นอันนี้ไม่ได้อุ้ยขนอายขนหน้าแข้งอ่ะ <laughs> อันนี้ <laughs> เยอะจริงอันนี้ไม่ได้แบบเกี่ยวอะไรกับเราคืออันนี้เราไปเป็นแบบ
เออ
ไปเป็นแบบให้ให้พี่แป้งตอนนั้นพี่แป้งมอน Monster Inc ค่ะเอ่อเป็นแบบสักในงานนะคะพี่สองปีเลยนี้ปีแรกแล้วก็อันนี้ปีที่สอง
เออ ฝนเป็นคนหนึ่งที่ represent ผู้หญิงที่ชอบมีรอยสักได้คนหนึ่งเลยอ่ะ
ส่วนมากอย่างตอนที่แบบเอวี่เกิร์ลอ่ะพี่แฟนคลับอะฝนส่วนใหญ่ผู้หญิงหมดเลยพี่ผู้ชายจะไม่ค่อยมีนะมันเหมือนส่วนใหญ่ผู้หญิงจะชอบฝนเหมือนแบบว่าฝนจะออกแบบ
เออ เออ
boy ๆหรือเปล่าพี่บอกไม่ถูก
คือตอนนี้ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าคนเราถ้าเกิดเราเรามีความสามารถหรือเรารักไปทางไหนสักทางหนึ่งแล้วพยายามในเรื่องของการทำงานเนี่ยพี่ว่ารอยสักเนี่ยมันเป็นปัญหาที่น้อยลงเยอะมากแล้วล่ะความสามารถเนี่ยมันสำคัญกว่ารูปลักษณ์ภายนอกเยอะมากฉะนั้นเนี่ย ผมว่าเนี่ยตอนนี้แฟนคลับเราหรือว่าน้องๆหลายๆคนที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเขาอาจจะชอบที่จะมีรอยสักเยอะๆก็ได้นะแต่ว่า
ค่ะ
ด้วยความที่สังคมไทยแม่งโดนแม่งกดอยู่อะว่าผู้หญิงแม่งไม่ควรมีรอยสักอะไรอย่างเงี้ยเรามีความคิดในเรื่องนี้ยังไงหรืออาจจะอยากบอกน้องๆยังไงว่าเออถ้าเกิดว่าคุณชอบคุณพร้อมคุณมีความสามารถแล้วในเรื่องของการทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็งั้นก็จัดไปที่ไม่เห็นเป็นไรเลยมันก็ตัวตนของคุณอะไรเงี้ยมีอะไรจะพูดกับ
ใช่ใช่ใช่ อ่าค่ะ ก็คือ
น้องๆกลุ่มนี้ไหม
อ่ามันก็มีมีหลายคนเลยนะพี่ที่แบบอย่างคนที่มาสักเป็นรอยแรกๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็คุยกับเราบ้างว่าพี่หนูว่าอยากมีรอยสักมาตั้งนานแล้วนะแต่หนูว่าทำงานอันนั้นอันเนี้ยคือเขาห้ามนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยคือมันก็หลายๆอย่างเนาะพี่เอาฝนอะทุกวันเนี้ยสักแบบเยอะขนาดเนี้ยเดินไปไหนอะก็คือก็ยังมีแบบคนแบบ
มองอยู่แล้ว
ใช่ใช่เหมือนเดิมปกติแต่ฝนก็ไม่ได้สนใจอะไรคือชินละคนที่อยากจะสักคือก็มีเยอะแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ไม่มีเลยอะไรเงี้ยต้องคิดเยอะๆเพราะว่า
อืม
เรื่องหน้าที่การงานอะสำคัญเอาหน้าที่การงานก่อนแล้วก็ อ้าว
<laughs>
อะไรวะ
เออเออเอาอย่างงี้
สสตันเฉย
เอาอย่างงี้อ่ะผมมีตัวช่วยให้คุณละ
โอเคพี่พี่เกินเกินให้หมดเลย
โดมานี้ การที่เราคุยกับคนที่เป็น artist เนี่ยผมว่าบางทีมันอาจต้องมีล่ามนะต่อให้เราแม่งพูดภาษาเดียวกันเนี่ยผมจะเอาเนี่ยแหละโดมาเป็นล่ามโดนี่เห็นเห็นนี่เกียรติจบเกียรตินิยมนิเทศนะ
นิติพี่
อ๋อนิติเหรอ จบเกียรตินิยมนิตินะย้อนกลับไปดีกว่าเราคิดว่าตัวของฝนเนี่ยในมุมมองของงาน black work เขาอะเมื่อกี้เขาอธิบายแบบอาจจะไม่ชัดเจนเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยชอบพูดทำงานกันมานานแล้วเนี่ยลองเล่าให้ฟังที่งานมุมมองงาน black work เขาเป็นยังไง
พี่ฝนนะชอบงานแบบ
เออ
dark dark
เออเออ
งานที่มันไม่ได้เป๊ะมากคือจะทำพลิ้วกว่า
อืม เออ
เวลาเหมือนกับเวลาเราทำอะไรอะพอเราฟรีไปกับมันมันจะทำได้ดีแล้วแกก็ชอบทำงาน
อืม
blackwork ทำงานแบบไม่ต้องเนี้ยบมากแบบเส้นปัดหวัดหวัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แกจะทำได้ดี
ถ้าเกิดเราพูดถึงงานศิลปะที่มีกรอบอ่ะเขาไม่ไม่ชอบตรงนั้นถูกต้องป่ะเขาชอบให้มันแบบ
ใช่
งานที่มันพลิ้วไหว
อิสระค่ะพี่
อิสระใช่
เออมีความเป็นอิสระในเรื่องของในเรื่องของสไตล์งานเองเลยนะไม่ใช่แค่ความคิดนะในสไตล์งานที่เราเห็นออกมาอ่ะโอเคแล้วมีเรื่องอะไรอีกเมื่อกี้ที่เรานั่งฟังแล้วมีความรู้สึกว่าอยากอธิบายให้มันลึกในตัวเขาอะ
ใช่
เออมีข้อแย้งไหม
มีไหมเออแย้งก็ไม่มีหรอกแต่มีข้ออะไรที่แบบว่า
เพิ่มเติมไหมเพิ่มเติม
เรามีความรู้สึกว่าเออเพิ่มเติมในสิ่งที่เขาเป็นแต่เขาไม่รู้เขาจะอธิบายออกมาเป็นภาษาไทยยังไงอะ
<laughs>
<laughs> เออ
พี่ฝนเขาเป็นคนเงียบๆเขาไม่ค่อยพูดแต่ว่า
เออ
แกทำแกเป็นคนดุดุดันดันๆแกแกก็แบบบอกลูกค้าเลยแบบนี้แบบนี้ได้แบบนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่าแล้วก็งานเมื่อกี้ที่ที่ที่ฝนเขาเลือกมาคุณมีความรู้สึกว่าเอ้ inspiration หรือว่า artist ที่เขาชอบเนี่ยลักษณะงานมันประมาณไหน
ประมาณ blackwork ที่
อืม
ความละเอียดไม่ต้องเป๊ะมากแต่ว่ามีความละเอียดอยู่ข้างใน
เออ อืม
คล้ายๆงานแบบพี่แก๊ง เอ็น ที เหมือนกันแต่ว่าพี่ฝนจะมีความเป็นผู้หญิงมากกว่าเกาหลีเนี่ยมันจะเส้นคมเล็กด้วยวัตถุดิบอย่างที่บอกว่าผิวดีสไตล์งานการ
อ่า
create งานออกมา
อืม
ตำแหน่งที่สัก
อืม
บางทีเกาหลีอาจจะสักแบบความแบบแปลกใหม่มากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
เออเออ
ประมาณนั้นมากกว่า
การวางแบบลงในตัวอะไรเงี้ยค่ะ
การวางแบบใช
เออ่
ตำแหน่ง
ตำแหน่งอาจจะแบบ
เออดีมาก
เออเส้นเส้นขึ้นคอขึ้นหัวข้ามไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมีเยอะ
อืมคุณคุณคิดว่าความแตกต่างสไตล์
ประมาณนั้น
blackwork ของเกาหลีเขาจะเขาจะถนัดในในเรื่องนี้ทางในมุมนี้ถูกต้องป่ะ
ใช่การ create การวางงาน create งาน
อืม อืมอืม
การใส่รายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆเข้าไปให้มันแบบเหมือนกับคอมันรวมกันแล้วมันสวย
สุดท้ายเป็นตัวแทนของช่างสักผู้หญิงในประเทศไทยที่ มีตัวตนเนี่ยช่างสักหลายๆคนผู้ชายหลายๆคนก็มีคนที่มีตัวตนกับคนที่ยังคนอาจจะยังไม่ไม่ได้รู้จักมากนักในเรื่องของสไตล์ที่เราเป็นเนาะผู้หญิงก็เช่นเดียวกันก็จะมีคนที่มีตัวตนชัดเจนคนรู้จักสองคนนี้ก็ถือว่าเป็นสองคนที่มีตัวตนที่ชัดเจนคนที่ไม่ได้มีตัวตนไม่ได้หมายความว่าคุณไม่เก่งนะนะครับบอกไว้ก่อนอยากจะบอกกับคนที่ดูคลิปตอนนี้ยังไงมั่งเอ่อความรู้สึกของเรานั่นนู่นนี่อามาสักกันได้อ่ะในตัวแทนของความเป็นผู้หญิงอ่ะ
การสักมันต้องอยู่ที่ว่าเราชอบชอบที่จะทำมันด้วยถ้าเราตั้งใจเราอย่าเพิ่งท้อถ้ายังยังไม่มีคนรู้จักก็ทำมันเรื่อยๆให้คนอื่นเห็น
อืม อืม
เอ่อทำไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะรู้ว่าเฮ้ยเราอ่ะชอบงานประมาณนี้เราถนัดงานนี้แรกๆไม่มีใครทำดีหรอกค่ะแต่ว่ามันต้องพัฒนาต้องต้องฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าท้ออย่างเดียว
อืม โอเคคุณว่าการเป็นช่างผู้หญิงอ่ะเอ่อถ้ามีความสามารถเหมือนกันนะกับช่างผู้ชายเท่ากันเลยนะช่างผู้หญิงเกิดยากกว่าไหมหรือว่าจริงๆไม่เลย
จริงๆว่าไม่เพราะว่าช่างผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เกาหลีก็คือเยอะ
อืม
ฝนว่า
อืม
ช่างผู้หญิงน่าจะได้เปรียบทางนี้มากกว่าด้วยซ้ำเพราะด้วยความ
ใช่
ใช่ไหม
เป็นผู้หญิงเลยดูพิเศษกว่าเลยดูแบบดูดูมีอะไรมากกว่า
เออ
แล้วเออ
เฮ้ยเป็นช่างผู้หญิงนะ
เออเออเอออ่า
ทำได้ขนาดนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะถ้าเทียบกันอ่ะ
เออเราก็
เออ
อืมน่า
แบบ
เออ
จะประมาณนั้นมากกว่า
ผู้หญิงอะเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าผู้หญิงอะเขาสักเยอะแล้วตอนนี้สังคมไทยคือผู้หญิงอะสักเยอะกว่าผู้ชายเพราะว่าร้านโดอะเก้าสิบ
ครับ
เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์เป็นผู้หญิง
อืม
แล้วส่วนใหญ่ผู้หญิงเขาจะสักข้างในเนาะด้วยด้วยหน้าที่การงานหรือว่าการแอบที่บ้านสักอะไรเงี้ยก็จะสักข้างในเขาก็อยากจะให้ผู้หญิงแตะเนื้อต้องตัวมากกว่าผู้ชาย
อืม อืม รวมถึงผู้ชายก็อยากให้ ผู้หญิงแตะเนื้อต้องตัวมากกว่าผู้ชายฉะนั้นนะผมว่าอาชีพช่างสักการเป็นผู้หญิงนี้ถือว่าแม่งเป็น
<laughs>
advantage นะบวก plus ถ้ากับคุณเป็นคนที่มีฝีมือ
ใช่แต่ก่อนก็คือช่างส่วนใหญ่เป็นผู้ชาย่
เออ ใช
ไม่ค่อยมีผู้หญิงน้อย
คุณคิดว่าช่างผู้หญิงมีเอกลักษณ์นอกจากตัวความเป็นผู้หญิงแล้วนะสไตล์งานที่คุณคิดว่าช่างผู้ชายอาจจะไม่มีตรงไหนเออ
ส่วนใหญ่ น้ำหนักมือและความละเอียดความอ่อนของ
อืม ผู้หญิง อืม
ของเส้นน้ำหนักมือความพริ้วของงาน
อืม ผู้หญิงจะพริ้วกว่า
ถูกส่วนส่วนใหญ่
ละเอียดกว่า อ่าอ่า
แต่ว่าผู้ชายไม่ใช่ว่าไม่มีก็มีเหมือนกันแต่ว่าถ้าถ้าที่เห็นนะนะคะ
เออเออ เออแล้วสังเกตได้อย่างหนึ่งอ่ะร้านผู้หญิงอ่ะจะหอมกว่าร้านผู้ชาย
Inner หรือเปล่าพี่
มันจะมีความรู้สึกว่ามันสบายแบบรู้สึกสบายกว่าร้านผู้ชายมันจะแบบดิบๆไม่มีอะไรมึงมีโต๊ะสักโต๊ะหนึ่งอ่ะ แต่ผู้หญิงอ่ะเขาจะมี detail เล็กๆน้อยๆ
detail ชอบ
แต่งร้านอะไรอย่างงี้
เออ
ใช่โจชอบความหอมไงก็แบบ
ใช่ เออ
อยากให้ร้านหอมด้วยถึงถึงเราจะแบบมีน้องแมวแต่ว่าคือทุกอย่างก็คือจะต้องต้องแบบเขาเข้ามาเราเขาต้องเข้า
เออ
คือเข้ามาแล้วก็คือผ่อน
หอมเออ
อ่
คลายอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ผ่อนคลาย ร้านร้านร้านสักส่วนใหญ่แบบแต่ก่อนหุ้ยแบบน่ากลัวจังเลย
า
dark อะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าให้เราแบบเข้ามาแล้วเอ้ยเราเราสบายใจ
อืม โอเค
เราไม่กลัว
อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับก็มากันได้นะที่ Duchess Tattoo มีสองสไตล์เลยแล้วก็อย่างสไตล์ของตัวโดเองเราก็เห็นกันไปแล้วใน อี พี ที่ผ่านมา อี พี ที่แล้วอะเนาะส่วนสไตล์ของฝนเองเนี่ยฝนก็เราก็เห็นแล้วแหละต่อให้ฝนอาจจะอธิบายได้ไม่เหมือนโดอธิบายแต่ว่าจากสไตล์งานแล้วพวกเราก็ชัดเจนแล้วล่ะในสไตล์ของเขาแล้วก็มาอุดหนุนช่างผู้หญิงกันได้นะครับบอกได้เลยว่าร้านนี้หอมจริงๆและฝีมือดีมากด้วยอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ติดตามทั้งสองคนนี้ตาม ไอ จี นี้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
thank you
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะขอบคุณ
ค่
ค่ะ
ครับอ่ะเจอกันใหม่ครับ
ะขอบคุณค่ะ
อี พี หน้า